พาดคือเรื่องของพื้นที่เขากระโดง
ค่ะ
นะฮะล่าสุดตอนนี้ทางกมธ.ที่ดินเขาเตรียมขอมติที่ประชุมเพื่อบรรจุเข้าเป็นวาระเร่งด่วนแล้วก็เตรียมเรียกสองหน่วยงานเข้ามาชี้แจงด้วยนะครับท่านผู้ชมครับทางคุณพูนศักดิ์จันจำปีสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะประธานกมธ.การที่ดินนะครับก็บอกว่าในที่ประชุมวันนี้จะเตรียมขอมติเพื่อเสนอเรื่องข้อพิพาทที่ดินเขากระโดงที่บุรีรัมย์เพื่อบรรจุเข้าประชุมเป็นวาระเร่งด่วนคาดว่าจะสามารถพิจารณาเรื่องนี้ได้ภายในสองสัปดาห์นะครับแต่วันนี้เป็นการประชุมเรื่องป่าชายเลนที่คุ้งบางกระเจ้าจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็เรื่องการเพิกถอนสิทธิ์การครอบครองที่ดินบริเวณพื้นที่ที่ถูกน้ำทะเลท่วมถึงซึ่งกฎหมายระบุนะครับว่าเป็นพื้นที่สาธารณะเป็นสิทธิ์ของประเทศในการเข้าไปครอบครองโดยเรื่องนี้ก็มีส่วนหนึ่งคล้ายกับกรณีของเขากระโดงเหมือนกันคุณพูนศักดิ์บอกนะครับว่าทางกมธ.ที่ดินมีหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลซึ่งมีสองหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องคือกรมที่ดินและการรถไฟซึ่งแต่ละหน่วยงานก็ได้อ้างข้อกฎหมายแล้วก็มีความเห็นไม่ตรงกันจึงต้องเชิญทั้งสองหน่วยงานรัฐนี้มาชี้แจงเพื่อให้เกิดความกระจ่างซึ่งครั้งนี้ทางกมธ.เองนะครับจะคุยกันถึงขั้นตอนการเพิกถอนสิทธิ์และเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ประกอบการพิจารณาเรื่องของเขากระโดงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะว่าทางกรมที่ดินนี้ก็ชัดเจนว่าท่านก็ มีมี มีข้อโต้แย้งออกมานะครับในเรื่องของการที่จะระงับการถอน สิทธิ์ก็คือถอนตัวโฉนดของของทางท่าน แต่ในการทาง คมนาคมนะครับโดยเฉพาะทางรถไฟซึ่งเป็นหน่วยงานหลักเนี่ยท่านก็ มีความเห็นว่า ศาลนะครับได้ได้มีการพิจารณาและตัดสินเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนสำหรับการบังคับคดีเท่านั้นเอง นะฮะอันนี้เราคงจะต้องเอ่อ เชิญทั้งสองหน่วยงานเนี่ยเข้ามา ร่วมร่วมกันในการที่จะหาข้อสรุปด้วยกันนะครับ
ซึ่งพอผู้สื่อข่าวถามว่าเรื่องนี้มีบุคคลที่เชื่อมโยงทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องจะเชิญมาชี้แจงด้วยไหมคุณพูนศักดิ์ก็บอกนะครับว่าจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งเพราะต้องรอมติในที่ประชุมแต่ว่าตอนนี้อยากรู้เรื่องข้อเท็จจริงก่อนนะครับขอตัดประเด็นทางการเมืองออกไปเพราะเรื่องนี้ประชาชนให้ความสนใจในเรื่องของการบังคับคดีเรื่องของกรอบข้อกฎหมายระเบียบปฏิบัติและแนวทางในการแก้ปัญหาและหากมีการดำเนินการตรวจสอบแล้วคิดว่าจะทำยังไงให้ตรงไปตรงมานะครับแต่คงไม่มีประเด็นที่ว่าที่ดินนั้นเป็นที่ของใครเป็นนักการเมืองรายใหญ่เป็นผู้มีอิทธิพลสูงหรือไม่ คุณพูนศักดิ์เนี่ยบอกว่าคิดว่าคงไม่ไม่มีประเด็นนี้อยู่ในการพิจารณาของทางกมธ.ชุดนี้นะครับ
ผมว่าตอนนี้ เราเราคงอยากจะดูเรื่องของข้อเท็จจริงกันก่อนนะฮะเพราะว่าเราคงตัดตัดประเด็นเรื่องของการเมืองออกไปเพราะว่าประเด็นณปัจจุบันนี้นะครับผมว่าประชาชน ให้ความสนใจในเรื่องของ การบังคับคดีเรื่องของข้อกฎหมายนะฮะ และก็แนวทางในการแก้ไขปัญหาซึ่งทั้งหมดเนี่ยครับผมคิดว่ามัน ถ้าเราตัดการเมืองออกไป ระบบต่างๆมันต้องยืนอยู่ได้ด้วยตัวระบบของเขาเองนะฮะเพื่อเพื่อที่จะให้ให้เกิดกระบวนการ การยุติธรรมหรือว่าการดำเนินการโดยโดยภาครัฐนะครับที่มีความโปร่งใสครับ
ส่วนในชั้นกรรมาธิการนะครับเมื่อเรียกมาชี้แจงแล้วจะได้ข้อสรุปเลยหรือไม่คุณพูนศักดิ์ก็บอกว่ากรรมาธิการคงต้องตรวจสอบข้อมูลทั้งสองฝ่ายแล้วก็ทำข้อสรุปเพื่อเสนอไปยังรัฐบาลซึ่งรัฐบาลเนี่ยนะฮะเป็นฝ่ายบริหารและทั้งสองหน่วยงานก็อยู่ภายใต้การกำกับของรัฐบาลอยู่แล้วตนเองในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติก็จะช่วยในการตรวจสอบนะครับ